องค์นี้เป็นพ่อลี โพจักรหลวงพ่อลีพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เนี่ยเขาจะมีขนาดตั้งแต่ สามจุดเจ็ด เซนนะความสูงเนี่ย สามจุดเจ็ด เซนถึง สี่ เซนก็มีนะขึ้นอยู่กับพิมพ์นั้นๆนะแล้วก็ความกว้างเนี่ยประมาณ สองจุดแปด สองจุดเก้า ถึง สาม เซน นะขึ้นอยู่กับ กับขนาดของพิมพ์มัน พิมพ์เนี่ยมีหลายพิมพ์อย่างพิมพ์เนี่ยเป็นพิมพ์ยันเรือนนะหน้าตานี่ชัดมากนะพิมพ์ยันเรือนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าในวงการเขาเรียกเป็นแม่พิมพ์ที่สี่ยันข้างๆองค์พระนี่จะเรือนนะเดี๋ยวหลายๆคนเห็นแบบนี้จะบอกว่าพระเก๊นะครับดูให้ดีก่อนนะเพราะว่าหลวงพ่อลีเนี่ย นะท่านจะมีทั้งพระที่กดไม่สวยกดไม่ดีเนี่ยก็นำมาตัดนะนำมาตัดเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนำมาตัดเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนำมาตัดด้านล่างเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมนะบางองค์นะตัดเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมอย่างองค์นี้นะครับนะเป็นพิมพ์ยันเรือนนะหน้าตาดูหน้าตานะครับหน้าตาชัดอย่าไปดูตรงนี้นะถ้าดูตรงตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะหลงนะครับคิดว่าเป็นพระไม่แท้นะตรงนี้ยิ่งเป็นเขาเรียกว่า เป็นหนึ่งเดียวอะนะ มีคือพระเนี่ยถูกแต่งนะถูกปาด ใบโพออกปลายโพออกก่อนที่จะเผานะไม่ได้ไม่ได้มาทำหลังเผานะครับเห็นไหมร่องรอยการปาดเนี่ยน่าจะกดแล้วมีปัญหาเรื่องไม่ชัดนะครับโดยเฉพาะองค์นี้เป็นพิมพ์เรือนนะครับเขาเรียกว่ายันเรือนพอไม่ชัดนี่ก็เกิดการปาดนะส่วนใหญ่เนี่ยที่ตัดเนี่ยจะเป็นพิมพ์ยันเรือนหมดเลยนะตัดสามเหลี่ยมต่างๆเนี่ยนะหรือลอยองค์ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นพิมพ์ยันเรือนหมดเลยนะเวลาเราดูเนี่ยนะครับดูกำไลข้อมือ พวกเส้นสายลายเส้นต่างๆเหล่านี้นะครับเนี่ยเส้นเขาจะติดลึกแล้วก็ตรงนี้สามเหลี่ยมเนี่ย จะมีความคมชัด ปลายเท้ามีความคมชัด เส้นริ้วจีวรมีความคมชัดบ้างบ้างบนแขนเนี่ยนะร่องบ้างบนแขนเนี่ยสำคัญนะ ของเลียนแบบเนี่ยเขาจะมาตื้นๆมาแบบไม่มีก็มีนะถ้าของแท้เนี่ยถึงแม้ยันเรือนแต่เส้นนี้ยังคมชัดหน้าตาก็คมชัดถือว่าเป็นพระที่น่ารักน่าใช้นะนี่เป็นเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ นะของหลวงพ่อลี